สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลังใจด้วยนะครับคำทำนายคนเกิดปีฉลูเดือนมีนาคม คนที่มีอายุเยอะหรือสูงวัยให้งดออกกำลังกายหนักๆ หรือจ็อกกิ้งเล่นกอล์ฟ อาจมีโอกาสหกล้มหรือว่าลื่นหรืออุบัติเหตุได้จึงจำเป็นต้องมีคนคอยดูแล ลูกหลานเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาตามมาได้เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าหัวเข่า และก็ถ้าเกิดป่วยต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายวัน ถ้ารับราชการหรือมีงานประจำจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายไปในทิศทางที่ดี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปดวงจะเปิดจะมีการระดมหุ้นระดมทุนก่อตั้งกิจการหรือแม้แต่ขยายกิจการเปิดร้านหรือทำอะไรช่วงนี้มีโอกาสประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนและไปในทิศทางที่ดีดังนั้นควรเดินหน้าทำให้เต็มที่ในช่วงนี้เพราะว่าโอกาสมันมาแล้วดวงดาวดวงเมืองเปิดเราควรจะทำในเรื่องกิจการการงานประกอบธุรกิจส่วนตัวนี่ไม่ต้องกังวลนะครับทำได้เลยสบายๆนะครับส่วนใครเนี่ยที่มีคดีความก็จะมีโอกาสชนะสูงมากหรืออย่างน้อยๆถ้าเกิดเราไม่ชนะก็คือประนีประนอมไม่ต้องกังวลนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นพวกนักการเมืองหรือว่าทำเกี่ยวกับพวกเป็นทหารตำรวจก็จะมีโอกาสเนี่ยถูกว่าด่าทอแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงการลงทุนเนี่ย ไม่ต้องกลัวยังไงเราก็มีโอกาสได้มากกว่าเสียเยอะๆเยอะเลย ในเรื่องของการเงินคนปีฉลูนะครับจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่อาจจะเกิดจากพวกเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์นายหน้า หรือแม้แต่อาจจะเป็นจากนายหน้า TikTok นายหน้าออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสได้คือมันเหมือนเป็นการพวกจับเสือมือเปล่าอะไรเงี้ยครับถ้าทำเกี่ยวพวกนี้โอกาสได้มาง่ายๆจะสูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเพราะว่ายิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งจ่ายไปเท่านั้นดังนั้นวิธีป้องกันนะครับ อาจารย์แนะนำว่าควรจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายวางแผนงบการเงินเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้นเพราะไม่งั้นเรามีแต่จะใช้จะใช้มันต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะจ่ายเกินตัว ถึงแม้เราจะได้เยอะเราก็จะต้องจ่ายเยอะต้องขอเตือนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญโอกาสถูกหวย ถูกเบอร์ถูกสลาก ได้เงินจากหุ้นก็มีโอกาสนะครับในช่วงนี้ก็ลองดูนะครับอย่าอย่าไป ในทิศทางนี้เยอะมากการลงทุนพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงอาจารย์ก็เตือนไว้นิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนปีฉลูเดือนนี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีคู่เนี่ยโอกาสจะมีคนเนี่ยเข้ามาแบบเรานึกไม่ถึงอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนที่เราไม่เคยรู้จักแต่ก็มีทาง แนวโน้มจะดีนะครับ จะอาจจะเจอคนที่ใช่เพราะว่า เราเนี่ย มันถึงเวลาของเราแล้ว ส่วนคนที่มีคู่ให้ประคับประคองคู่ อาจจะได้ไปเที่ยวต่างแดน หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันดีขึ้นมันมีพลังมัน fulfillment นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตคู่เราอาจจะระหองระแหงได้ แนะนำว่าควรใส่ใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คู่เราคือคนที่สำคัญที่สุดเพราะเขาเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่าน ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ว่าดวงท่านจะมีปัญหายังไง ถ้าเกิดท่านมีสติเนี่ย มันก็จะผ่านทุกปัญหาทุกอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ